ฉลองผู้ติดตามครบ หนึ่งจุดสาม ล้านคน วันนี้อันมามอบทุนการศึกษา และของใช้จำเป็นให้น้องๆที่มูลนิธิสงเคราะห์เด็กพัทยาค่ะ ที่แห่งนี้เป็นเหมือนจิ๊กซอว์วิเศษที่มาช่วยเติมเต็มบางสิ่งที่ขาดหายไปให้น้องๆ เป็นบ้าน เป็นครอบครัว เป็นแรงผลักดัน ช่วยเติมเต็มความฝันเพื่ออนาคตที่สดใสในวันข้างหน้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
ธันวาครับ
อายุเท่าไหร่
สิบครับ
โอเค โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรครับ
ตำรวจครับ
เพราะอะไร
ไล่จับครับ
ไล่จับคนร้าย
ครับ
อ่าหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อฝนค่ะ
อายุเท่าไหร่
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดขวบ โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นครูค่ะ
วู้อยากเป็นครูเพราะว่าอะไรลูก
จะได้สอนให้น้องมีความรู้ค่ะ
อ่าเห็นไหมแม่พิมพ์ของชาติ ไอเดียลจะเป็นอย่างนี้นะคะหนูชื่ออะไรลูกบอกชื่อเล่นค่ะ
หนูชื่อเฟย่าค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุเจ็ดขวบค่ะ